สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะกับแพน กับ อี พี สี่ เนาะเดี๋ยววันนี้ แพนจะมาสอนเกี่ยวกับ การยิงแอดโฆษณาหลังบ้านเนาะ ก็คือยิงแบบข้อความนะคะซึ่ง อี พี ที่แล้วแพนได้สอนเกี่ยวกับ การยิงยิงเกี่ยวกับโพสต์ที่เราโพสต์หน้าเฟซไปแล้วนะคะ ทีนี้วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะว่าจะได้เห็นภาพว่าเป็นประมาณไหนนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือแฟนเพจนะคะตามนี้เลยเพื่อเป็นกำลังใจให้แพนในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ อย่างแรกเลยเข้าไปที่ ตัวจัดการโฆษณานะคะก็คือตัวนี้นะคะ อ่า อันนี้จะเป็นที่แพน เพิ่งสร้างบัญชีใหม่ขึ้นมานะคะเพราะว่า ก็ช่วงนี้ก็โดนปิดบัญชีไปเยอะนะคะเราก็ต้องมีสำรองกันขึ้นมา สัก สองสาม บัญชีนะคะ ทีนี้ ให้เราไปที่ไหนก็ไปที่เครื่องหมายบวกเหมือนเดิมนะคะ อ่า บวกนะคะ แล้วก็ กดเลือก เพจที่เราจะยิงโฆษณานะคะ อ่าของแพนเลือกเพจนี้เนาะ ของแพนเราจะไปใช้อ้างอิงกับ เพจที่เรายิงโฆษณาอย่างอื่นไม่ได้นะคะเพราะว่าการที่เราจะยิงโฆษณา สักอย่างหนึ่งคือเราก็ต้องรู้ว่า กลุ่มเป้าหมาย ที่เราจะยิงอ่ะ เกี่ยวกับสินค้าชนิดไหนนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างแรกที่เราต้องรู้ก็คือเราต้องรู้จักกลุ่มเป้าหมายของเราซะก่อนนะคะ อ่า เสร็จปุ๊บเดี๋ยววันนี้แพนจะยิงแบบข้อความนะคะ อ่าติ๊กเข้าไปเลย อ่า มาถึงหน้านี้ถ้าเป็น อี พี ที่แล้ว แพนสอนเกี่ยวกับการยิงโพสต์เนาะเราก็จะเข้าตรงนี้เข้าตรงรูปแบบ แล้วเราก็เลือกโพสต์ตัวที่สองใช่ไหมคะโพสต์ที่เราโพสต์ไว้แล้วหน้าเพจเนาะแต่วันนี้แพนจะยิง อสอนยิงแบบหลังบ้านก็คือโพสต์นี้ที่เรายิงจะไม่ไปโชว์ หน้าเพจของเราแต่มันจะ ไปโชว์ที่ เฟซของกลุ่มเป้าหมายที่เรายิงไปนะคะ ให้เลือกแบบรูปภาพเดียวนะคะ เสร็จปุ๊บก็เลือกรูปที่เราต้องการยิงเข้ามาได้เลยอ่าเหมือนแพนเลือกเลือกรูปนี้เนาะ แนะนำว่าให้เป็นสี่คูณอ่าไม่ใช่หนึ่งต่อหนึ่งนะคะจะดีมาก เหมือนเพจนี้แพนยิงเกี่ยวกับเพจธุรกิจนะคะ อ่าเสร็จปุ๊บก็กดลูกศรไปต่อค่ะ อ่า ก็จะโชว์รูปภาพที่เราเลือกเข้ามา อ่า ปลายทางข้อความก็คือเป็นแบบ Messenger นะคะ พาดหัวให้เราเลือก อาจจะเป็นติดต่อใน Message หรือเราจะเปลี่ยนก็ได้เป็น ถ้าสมมุติว่าขายสินค้าเราอาจจะเปลี่ยนเป็นมีบริการเก็บปลายทาง แบบนี้ก็ได้ แต่ของแพนจะเป็นแบบศึกษาข้อมูล เพิ่มเติม คลิกเลย แพนจะเป็นแบบนี้นะคะ อ่า ส่วนข้อความหลัก อ่า ข้อความหลัก เราก็ไปก๊อปที่เราทำไว้มาเลย แล้วก็วาง ปึ๊บ แบบนี้ อ่า การกระตุ้นให้ดำเนินการ เราจะเลือกแบบไหน ถ้าเป็นขายสินค้าก็เลือกซื้อเลย โรงแรมก็จองเลย อ่า หรือจะเรียนรู้เพิ่มเติม หรือสมัคร สมัครเลย ข้อความอะไรแบบนี้ของแพน ส่วนใหญ่แพนจะเน้นเป็นส่งข้อความนะคะ ทีนี้ เทมเพลตข้อความ อ่า เวลาลูกค้าคลิกเข้ามา เราจะมีตัวเลือกอะไรให้เขา ให้เขาเลือกนะคะ อ่า คำถาม เราก็อาจจะเปลี่ยนก็ได้นะคะว่า สมมติว่าเราขายสินค้าก็อาจจะเปลี่ยนเป็นคำถามที่หนึ่งว่า ราคาเท่าไหร่ มีไซส์อะไรบ้าง มีสีอะไรบ้าง แบบนี้นะคะ แต่ของแพน แพนจะ แพนจะปิดเนาะ เพราะว่าแพนมีแชทบอทของแพนอยู่แล้วนะคะ อ่า แล้วก็ อ่า ตรงนี้เราเปลี่ยนได้ เปลี่ยนเป็น สวัสดีค่ะ สนใจศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม หรือลงทะเบียน เพื่อรับข้อมูลฟรี แจ้งเบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ ชื่อเล่นไว้ได้เลยนะคะ อ่า แบบนี้นะคะ นี่นะคะ อ่า ตำแหน่งการจัดวาง เราก็เลือกอัตโนมัติหรือกำหนดเอง ส่วนใหญ่แพนก็จะเลือกแบบอัตโนมัตินะคะ นี่ค่ะ มันก็จะมาโชว์ อ่า ตัว ตัว ข้อความหลัก ข้อความหลักก็คือ นี่นะคะ จะโชว์สองบรรทัดแรก แล้วก็ตัวศึกษา ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมคลิกเลย อ่า เหมือนที่แพนพิมพ์ไว้ตรง ตรงพาดหัวนะคะ นี่ค่ะ ก็จะไปโชว์ ตัวนี้จะเป็นแอดโฆษณาหน้าหลักเลยที่วิ่งไปหากลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ เราจะสามารถแก้ไขก็ได้ หรือเราเอาตามที่เราคิดไว้ตั้งแต่ต้นก็ได้นะคะ อ่า พอเราพอใจแล้วเนาะ เราก็กดลูกศรไปต่อได้เลยค่ะ อ่า พอมาถึงตรงนี้ อี พี ที่แล้วแพนสอนตั้งกลุ่มเป้าหมายไว้แล้วเนาะ อ่า สำหรับ อี พี นี้เราก็เลือกกลุ่มเป้าหมายที่เราตั้งไว้ได้เลย โดยที่ หรือถ้าเราอยากสร้างกลุ่มเป้าหมายใหม่ เราก็กดตรงเนี้ย รูปคน ปึ๊บ แล้วเราก็สร้างกลุ่มเป้าหมายใหม่ได้เลย ซึ่งสามารถดูได้ใน อี พี สาม นะคะ แพนสอนไว้แล้ว การตั้งกลุ่มเป้าหมายแพนจะบอกทุกครั้งว่า หนึ่ง เราขายสินค้าตัวไหน เราต้องรู้จักกลุ่มเป้าหมายของเราก่อนว่า เราอยากให้แอดโฆษณาตัวนี้วิ่งไปหาใครบ้างนะคะ อ่า เพราะฉะนั้น การยิงแอดโฆษณาไม่มีสูตรตายตัวอยู่ที่ความขยันในการ test ad โฆษณานั้นๆเท่านั้นนะคะ วันนี้แอดโฆษณาอาจจะวิ่งดี พรุ่งนี้อาจจะเงียบ ซึ่งมันสามารถเป็นไปได้ทุกเวลา วันนี้แอดโฆษณาอาจจะวิ่งอยู่อีก ห้า นาทีข้างหน้า Facebook อาจจะปิดแอดโฆษณาตัวนั้นของเราก็ได้ ซึ่งมันมีความเป็นไปได้ทุกวินาทีนะคะ อ่า ของแพนเดี๋ยวแพนปิดออกนะคะ เพราะว่าแพนจะใช้กลุ่มเป้าหมายเดิมที่แพนมีอยู่แพนก็ติ๊กได้เลย อ่า เสร็จปุ๊บก็กดลูกศรไปต่อได้เลยค่ะ อ่า มาหน้านี้ก็จะเป็นงบประมาณที่เราใช้นะคะ เราจะใส่เท่าไหร่ก็ได้นะคะ อ่า ของแพนแพน test เนาะ แพนแค่ test ดูว่ารูปนี้ แคปชั่นนี้ กลุ่มเป้าหมายนี้ มันโอเคหรือเปล่า อ่า สักสามวันนะคะ ถ้ามันไม่โอเคเราก็เปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายใหม่ เปลี่ยนรูปใหม่ เปลี่ยนแคปชั่นใหม่นะคะ หลังจากนั้นก็กดลูกศรไปต่อ อ่า มาถึงหน้านี้หน้าสุดท้ายนะคะ เขาก็จะขึ้นรายละเอียดให้เราหมดเลย เป็นตัวอย่างทั้งหมดว่า เรายิงไปที่ไหนบ้างนะคะ หลังจากนั้นก็กดสั่งซื้อได้เลย อ่า อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดคำว่าไม่ใช่ตอนนี้นะคะ อ่า หลังจากนี้เราก็รอให้เขาอนุมัตินะคะ อันนี้ก็จะเป็นการยิงแอดโฆษณาแบบหลังบ้าน อ่า หลายๆคนที่เพิ่งยิงอาจจะงงนิดหน่อยนะคะ ก็คือเราค่อยๆสามารถเรียนรู้ไปได้นะคะ การยิง อ่า สอนยิงแอดโฆษณาของแพนก็จะเน้นแบบง่ายๆ เข้าใจง่าย แล้วก็ ใช้แค่มือถือเครื่องเดียว เพราะว่าส่วนใหญ่เนาะ ในการยิงแอดโฆษณาของแพน แพนจะเน้นทางมือถือมากกว่าทางคอมนะคะ เพราะว่าลูกทีมส่วนใหญ่ก็คือไม่ค่อยมีคอมนะคะ ก็เราก็จะสอนกันผ่านมือถืออย่างเดียวแบบนี้นะคะ หลังจากนี้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้แพนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันในทางในการทำคลิปต่อไปเนาะ ส่วน อี พี ต่อไปจะเป็นเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวก็ติดตามกันไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวแพนก็จะมีแฟนเพจของแพนที่แพนเอาไว้สอบถาม หรือว่าติดตามคลิปใหม่ๆได้นะคะ เดี๋ยวแพนจะลงไว้ให้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ